แล้วไอ้ที่มันแดงๆนี่คือมันแดงเองใช่ไหมมันแก่ใช่ไหม อ๋อโดนแมลงต่อยเหมือนกันเหรอ ของผมทำนี่ไม่ได้กินเลย แมลงมันต่อยหมด แต่ผมปลูกน้อยไงปลูกไม่กี่ลูกปลูกไม่กี่ต้นนะปลูก 5-6 ต้นนะ ผมปลูกไว้ 5-6 ต้นหนึ่ง ไม่ได้กินเลย สู้แมลงวันไม่ได้ผมต้องเอาไอ้เนี่ยขวดน้ำอ่ะ ผมเอาขวดน้ำใหญ่ๆอ่ะมาใส่อ่ะ ได้กินหน่อย มาแล้วครับเรือผลผลิต เข่งกี่กิโลอ่ะตัวเล็ก เข่งตกกี่กิโล20 โลถึงเปล่า เห็นไหม นี่ครับชาวสวนนะครับชาวสวน ของแท้โอ้เข่งก็50 โลก็เยอะเหมือนกันนะ นะครับ เห็นไหม โอ้ย นี่ผลผลิต ตัดละ ผลผลิต ดีอย่างก็ทำร่องดีเหมือนกันนะร่องสำหรับเรือพอดีเลยนะ เขาเข้าท่าว่ะให้เขาทำหรือว่าเขาทำเองอ่ะเจ้าของสวนเขาทำเองอ่ะ เหรอโอ้แปลว่าเขารู้จริงนะเนี่ย แมคโครมันก็แปลว่ามันรู้จริงนะเนี่ยว่าเรือขนาดนี้พอดีพอดีแล้วกำลังไปพอดีอ่ะ อ๋อบุ้งกีหนึ่งใช่ไหมเนี่ย สุดยอดเลย แล้วได้เลี้ยงปลาไหมเนี่ย ปลาอะไร อ๋อเอาปลาตะเพียนมาปล่อยเหรออ๋อกี่ร้อยกี่พันตัว โอ้น่าจะปล่อยสัก10,000 ตัว จริงๆนะเนี่ยนี่ไม่พูดเล่นนะเนี่ย โหดูเลยลูกเบ้อเร่อเลย ใหญ่มากเลย เห็นไหม ผลผลิตเขา สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการ เอานะครับผมวันนี้ก็มา ให้ FC ดูแค่นี้พอนะครับผมวันนี้มัน5 นาทีกว่าแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำสวนเนาะ ครับผมสวัสดีครับผม